สวัสดีครับผมลุงหลอด FC ครับมื้อนี้พามาเบิ่งหางบั้งไฟนะครับผมทีมงานใดเฮาย่างก็ไปเบิ่งเลยนะครับผม ทีมงานใดครับนี่
โอ้ย
ฟ้าใหม่เสือโหยว้าวนะครับโอ้ ปีนี้เฮาทายกันหรือยังเนี่ยฟ้าใหม่เสือโหยครั้งแรกกันปะ เอาละครับสถิติเป็นยังไงล่าสุดไฟล่าสุดเฮา หวานเจี๊ยบยินปะ อ๋อนะครับหวานเจี๊ยบ
สดบางนี่สดหัวหน้าบางนี่สด
บางนี่สดนะครับสดสี่ร้อยอยู่ปะ
บ่แล้ว สดน้อยมือตี
<laughs> น้อยมือบ่นอนบ่ค่อยอิ่มแม่นบ่
อิ่มเหมือนละน้อยมือ
เออ บ่สร้างกันไหมคือจังเป็นเบอร์เบอร์สร้างอิ่มอยู่บ่
บ่ได้เบอร์เด้อสร้างอ่ะ
เออบ่ <laughs> เอาคุยนัวหัวมวนนะครับหยอกสร้างเพิ่นซื่อๆนะครับผมอ้าวเพิ่นบอกว่าบั้งไฟสดนะครับผมให้พี่ให้น้องพิจารณาเอานะครับผมคันต่ำๆไล่แม่นบ่นั่นนะครับผมคันสูงๆกำแม่นบ่ <laughs> อ่ะ
สูงกระไรครับ
บ่เป็นหยังสูงกับไรครับสู่เกินร้อยนะครับค่ายน้อยๆค่ายบ่ใหญ่แต่ใจเกินร้อยนะครับมาร่วมเชียร์บั้งไฟตื่นเต้นเร้าใจไปกับทีมงานฟ้าใหม่เสือโหยรับรองหวานเจเลียบขอบคุณที่ติดตามรับชมลุงหลอด FC สวัสดีครับ